สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ AutoIt Basic ตอนที่ 20 ในตอนนี้ผมจะเสนอวิธีการ Debug Script AutoIt นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาเนี่ยผมขออธิบายคำว่า Debug ก่อน สำหรับบางท่านที่ไม่เข้าใจว่าDebug คืออะไร จริงๆแล้วคำ Debug เนี่ยมัน มีต้นเหตุมาจากสมัยก่อนนู้นน่ะ คอม มี วิศวกรสร้างคอมที่ชื่อว่า Mark II Mark II เนี่ยมันเป็น คอม ที่ทำงานเกี่ยวกับการคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอยู่ๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมา ก็ พวกวิศวกรที่ทำงานเนี่ยก็หาต้นเหตุหาไปหามาจนมาเจอว่ามันเกิดจากแมลงตัวหนึ่งเนี่ย ไปติดอยู่ในแผงวงจร ของ Mark II เนี่ย ถ้าหากว่าคุณเปิดในวิกิพีเดียเนี่ยก็จะมีเรื่องราวพวกนี้อยู่ด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ software bug แล้วก็จะมีรูปด้วยนี่ อันนี้คือรูปแมลง ที่ติดอยู่ในแผงวงจร จริงๆแล้วไม่ใช่แมลงครับผม ตัวนี้เนี่ย MOTS อ๋อมอสครับ เป็นตัวผีเสื้อ น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนอ่ะมันไปติดแผงวงจร อาจจะหนาว หรือว่าอาจจะเบื่อหน่ายการเป็นแมลงแล้วก็ได้ อาจจะดูหนังไซไฟมากเกินไปบินเข้าไปในแผงวงจรแล้วเปลี่ยนร่างเป็นอะไรสักอย่าง ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่ไอรอนแมนอะไรพวกนั้นที่ Mark II น่ะคนละอย่างกันเลยนะครับ ทีนี้ สึกไร้สาระไปหน่อยเดี๋ยวผมคงต้องตัดคลิปตรงนี้ทิ้งนะครับถ้าไม่ลืมนะจะตัดทิ้ง พูดไร้สาระไปหน่อยโอเค มาดู กันต่อคำว่า debug เนี่ย bug เนี่ยคุณรู้จักแล้วแต่คำว่า d เนี่ย d มันเป็นคำอุปสรรคเวลาไปเติมหน้าคำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะแปลว่าลดลงหรือว่าตัดออก หรือว่าเอาออกอะไรพวกนี้ครับทีนี้พอเอาสองคำมารวมกัน bug นี่ก็คือเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็ d แปลว่าเอาออกตัดออกอะไรพวกนี้พอมารวมกันก็คือตัดข้อผิดพลาดออก หรือถ้าแปลให้มัน สวยๆหน่อยก็คือเป็นการค้นหาข้อผิดพลาดในตัวสคริปต์ตัวโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับคำว่า debug เนี่ย อันนี้เข้าใจกันแล้วนะครับ ต่อไปมาดูตัวสคริปต์ AutoIt กัน วิธีการ debug ในสคริปต์ AutoIt เนี่ยก็ ง่ายๆเดี๋ยวผม เขียนสคริปต์ง่ายๆก่อน สร้างตัวแปรไว้สักอัน นะครับ i กับ1แล้วก็ i 2เท่ากับ3นี่ แล้วก็ วนลูป i 3เท่ากับ1ถึง10นี่ วิธีการ debug โปรแกรมก็คือการตรวจสอบขั้นตอนรูปแบบการทำงานของค่าตัวแปรต่างๆที่อยู่ในสคริปต์ในโปรแกรมของเรานะครับ ผมจะตรวจสอบว่า ไอตัว i 2กับ i ธรรมดาเนี่ย i เนี่ย i เฉยๆเนี่ย เวลารันอยู่ในสคริปต์เนี่ย มันจะ เรียกว่าอะไร เปลี่ยนแปลงค่าไปแบบไหนอะไรพวกเนี้ยก็วิธีการตรวจสอบก็ ประมาณนี้เห็นไหมครับ อันนี้ ผมทำให้ดู ก็อย่างถ้าคุณรันสคริปต์ปกติมันก็จะประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าค่าตัวแปรตัวเนี้ย ผลลัพธ์มันจะ เกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างที่รันสคริปต์เนี่ยก็ง่ายๆก็คลิกไปที่ค่าตัวแปร แล้วก็ ไปที่เมนู Tool ตรงนี้นะครับเห็นคำสั่ง debug ยังครับ มันจะมี debug อยู่2ตัวก็คือเนี่ย console กับอันเนี้ย message box ผมเอา message box เป็นตัวอย่างก่อน ปึ๊บ message box ค่า i ตัวแรกก่อน จากนั้น message box ทีนึง tool แล้วก็นี่ debug to message box ทีนี้ลองรันดู tool แล้วก็ go อย่าลืมเซฟสคริปต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่มีอันนี้ เดี๋ยวรันไม่ได้ นี่เห็นไหมครับ รันละ เนี่ย i เนี่ย ค่าตัวแปร i return ค่าออกมาเป็น2เนี่ย ค่ามันจะเป็น2เนี่ย รันตัวนี้ ปึ๊บ งานหนึ่ง เห็นไหมครับ ค่าตัวแปร i 2 return ค่าออกมาเป็น4นะครับ ถ้าคุณสังเกตดู ผมปิดนี้โอเค สังเกตดูตรงเนี้ย ตรงหัวเนี่ย จะเห็นว่ามี debug line ด้วย ก็คือมันจะบอกว่าเนี่ย ไอตัวคำสั่งเนี่ยเด้งมาจากบรรทัดที่6เนี่ย ผมเอามา ใกล้ๆกันเลยนี่ เห็นไหมครับ message box เนี่ย ลองโอเคอีกทีนึงปึ๊ก นี่ เห็นไหมครับ บรรทัดที่8เนี่ย มันจะบอกให้ด้วย สะดวกสบายก็คือบอกค่าตัวแปรบอกบรรทัดที่ รัน ในสคริปต์ด้วย เวลาคุณมีปัญหามีอะไรก็สามารถแก้ได้ แต่ข้อเสียของ debug แบบ message box ก็คือมันจะสคริปต์มันจะหยุดทำงานทันทีเห็นไหมครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมหยุดก่อน คูณ แล้วก็ stop นะครับ stop executing มันจะอยู่ล่างสุด บางท่านไม่เห็นเดี๋ยวผม ให้ดูเห็นไหมครับนี่ตัวนี้หยุดสคริปต์ไปก่อน นี่มารันใหม่อีกทีหนึ่ง ผมจะลบพวกนี้ไปทิ้งไปละ tool แล้วก็เปลี่ยน นี่นะครับ debug to console นะครับ สองตัวเลย นี่ ลองกด F5 ปึ๊บรัน จะเห็นว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้แต่จริงๆแล้วมันอยู่ด้านล่างนี่นะครับผมขยาย เห็นไหมครับ มันจะตามค่าตัวแปรที่เรา debug ไว้นี่เห็นไหม ว่า run loop เนี่ย10ครั้งเนี่ย ค่าตัวแปรมันเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้มันผมทำไป2ตัวก็ อาจจะดูลำบากอ่ะ เปลี่ยนเป็นตาม i ตัวเดียวก็แล้วกันลองกด F5 run อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ย พอ run อันเนี้ย run loop for เนี่ยรอบแรกเนี่ยค่าตัวแปรมันจะกลายเป็น2เนี่ยเพราะ i เป็น1แล้ว i 3เนี่ย จะเป็น1ใช่ไหมครับบวกกันแล้วก็จะกลายเป็น2ทีนี้ นี่เห็นไหมครับ พอรันอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็น4ทำไมถึงกลายเป็น4ง่ายๆก็คือ พออันเนี้ย for ตัวเนี้ย รันครั้งที่2เนี่ย ค่า i 3มันจะเปลี่ยนเป็น2แล้วค่า i เดิมที่เป็น2ตะเกียมันก็จะเอามาบวกกัน บวกกับค่า2ตะเกียมันก็จะกลายเป็น4นะครับ อันนี้ไม่งงนะครับ อันเนี้ยวิธีการ อันเนี้ย debug ตรงเนี้ย จะทำให้คุณสามารถตรวจสอบค่าตัวแปรต่างๆเนี่ย ได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ ประหยัดเวลาด้วย เนี่ย ทีนี้จะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือพอคุณ compile สคริปต์อะไรพวกนี้เรียบร้อยเนี่ยก่อน compile คุณต้องเอาค่า debug ออกก็ง่ายๆ ไปที่เมนู tool แล้วก็ remove เนี่ยครับ debug เนี่ย remove line ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดออกให้ทันที ผมอธิบายตะเกียบางท่านอาจจะสงสัยแบบไม่เข้าใจแบบ ค่าตัวแปรมันเปลี่ยนไปยังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมมาทำให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือแทนที่จะมา debug ค่า i ตรงเนี้ย i ธรรมดากับ i 2เนี่ย มาเปลี่ยนเป็น debug i 3เลย คูณแล้วก็ นี่ debug to console นะครับปุ๊บ แล้วก็กด F5 run ดู เห็นไหมครับเนี่ย คุณก็จะเห็นค่าว่ามันเปลี่ยนไปในการวนลูปแต่ละครั้งเนี่ย เห็นไหมครับ ทีนี้ ลองมานี้ดู ลองมา debug ตรงนี้ดู ปึ๊บ ตรงนี้ผมว่าไม่ใช้แล้วเดี๋ยวจะสับสนกันลบทิ้งไปก่อน นะครับ ลองกด F5 ดู เห็นไหมครับ ก็ ผลลัพธ์มันก็จะนี่ รอบแรกนี่ก็คือ1บวกกับค่าเดิมครับอยู่ด้านบนเนี่ย1ก็กลายเป็น2นะครับค่า i เนี่ยจะเป็น2รอบที่2วนลูปรอบที่2นะครับเนี่ย ก็ i 3เนี่ยตัวเนี้ย มันจะกลายเป็น2ตัว i ค่าเดิมเนี่ย พอใส่สัญลักษณ์เนี่ยบวกเท่ากับก็คือเป็นการเพิ่มค่าเข้าไปในตัวแปรค่าตัวแปรเดิมจำได้ไหมครับคืออะไรคือ2ตัวนี้ มันก็จะกลายเป็น4ครับ เนี่ยตัวเนี้ย หลักการง่ายๆคุณก็บวกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยสีเหลืองนี่คืออะไร <laughs> อันนี้คือ ผมลืมบอกไปนะครับ เวลาคุณ double click เนี่ยตรงค่า debug เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะบอกให้ทราบว่าเนี่ย ค่าตัวแปรเนี่ยมาจากบรรทัดไหน double click นะครับเนี่ย double click ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับง่ายไหมครับเนี่ยสังเกตดูด้านบนสีเหลืองๆเนี่ยสะดวกมากเลย นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับว่า ค่า debug อะไรพวกนี้เป็นยังไง สำหรับท่านที่มีปัญหาข้อสงสัยต่างๆเนี่ย เข้าไปสมัครกลุ่มเฟซได้นะครับถามในกลุ่มเฟซได้เลยกลุ่มเฟซ AutoIt ไทย สำหรับคำถามที่ถามในคอมเมนต์ของ YouTube เนี่ยบางทีผมไม่เข้ามาดูหรือว่า เวลาใส่รูปหรือใส่ลิงก์อะไรเนี่ยมันจะใส่ลำบากนะครับเพราะบางที YouTube เนี่ยมันบล็อกลิงก์บล็อกอะไรเนี่ย ทำให้การตอบเนี่ยลำบากขึ้นไปอีก ก็ถ้าอยากเรียนรู้จริงๆก็สมัครเข้ากลุ่มเฟซครับฟรีครับทุกอย่างไม่เสียตังค์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ